สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับ Champ เซลล์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ รุ่น XLT นะครับผมนะฮะตัว XLT นะครับจะมีตัวทั้งเกียร์ manual และเกียร์ออโต้นะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับผมนะฮะตัวนี้แต่งสไตล์แบบออฟโรดนะครับแบบแต่งแบบเต็มมากนะครับยก สาม นิ้วด้วยนะครับผมนะฮะแต่ว่าใส่แค่แม็กขอบ สิบแปด เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ชุดกันชนเหล็กรอบคันด้วยนะฮะคือคันนี้แต่งจัดเต็มมากพร้อมลุย เขาเรียกว่าสไตล์ออฟโรดลุยโคลนลงน้ำได้สบายมากครับผมนะฮะวันนี้ของแต่งมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำให้ดูนะครับ เริ่มกันจากที่ด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตครับที่เรียกกันง่ายๆเลยเข้าใจง่ายๆว่าสกู๊ปทรงฟิตนะครับมาตัวนี้เป็นตัวของ สกู๊ปตัวสูงนะครับผมนะฮะเป็นลาย ตัวกระทิงนะครับสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวอะคริลิกนะครับผมนะฮะ Ranger ตัวนี้นะครับผมนะที่แปะข้างหน้า ตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะครับแล้วก็เลือกลายได้ว่าจะเป็นม้าหรือว่าเป็นตัวแรดนะครับหรือว่าเป็นกระทิงนะครับผมนะสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้า FORD ที่มาพร้อมกับ ฟอนต์อะคริลิกสีดำแดงแบบนี้นะครับผมนะฮะเป็นดำด้านแล้วก็ตัดด้วยสีแดงตัดขอบแบบนี้นะครับเพื่อให้เข้ากับตัวโลโก้นะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี อ่าสามดวงด้านบนด้วยอาจจะมองไม่เห็นครับติดกันชนเหล็กด้านหน้าตัวนี้ นะฮะและมันก็มาพร้อมด้านหน้าครับกันชนเหล็กเป็นตัวของรุ่นของ Hammer นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะบางทีหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมกันชนเหล็กมันมีตัวโครงข้างบนด้วยตัวนี้คือเป็นตัวท็อปจะไม่ค่อยเอ่อรถที่ใช้งานทั่วไปบนท้องถนนจะไม่ค่อยได้ติดตั้งตัวนี้นะฮะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวท็อปที่ใช้สำหรับรถที่ใช้งานเกี่ยวกับออฟโรดที่ลุยป่าลงไร่อย่างเงี้ยลงสวนอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับฮะตัวนี้คานข้างบนไว้สำหรับอะไรนะฮะตัวนี้สามารถติดตั้งสปอตไลท์ที่มันเป็นดวงใหญ่ๆกลมๆด้านหน้าได้นะครับผมนะฮะแล้วก็สามารถด้านหน้าตรงนี้ก็สามารถใส่ตัว เขาเรียก สลิงวิงนะครับผมนะฮะสลิงที่ที่ไว้ลากด้านหน้าได้ด้วยนะครับผมนะฮะ ส่วนป้ายทะเบียนครับสามารถพับได้ นะครับตัวนี้พับได้เพราะว่าไว้ติดวิงด้านล่างก็ได้หรือว่าจะติดด้านบนก็ได้สำหรับชุดกันชนหน้าตัวนี้นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับห่วงลากนะฮะด้านหน้าที่มี ลูกยางกันกระแทกไว้ด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างครับด้านล่างก็จะเป็นแข้งห้องเครื่องเดิมมาจากตัวรถอยู่แล้วนะฮะ ด้านนี้ นะครับเป็นชุดกันชนเหล็กที่ บอกได้ว่า น้อยน้อยคันที่จะติดตั้งนะครับเพราะว่ามันมันใช้สำหรับตัวออฟโรดที่ลุยป่าก็ว่าได้เลยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกครับไฟตัดหมอกตัวนี้นะฮะมันตัว เอ็กซ์ แอล ที มันมีมาอยู่แล้วครับถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล Plus จะไม่มีตัวตัดหมอกมานะครับแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับผมนะฮะมาต่อกันที่ ไฟหน้าครับตัวนี้เป็นไฟหน้าอัปเกรดขึ้นมาเป็นไฟหน้า Mustang นะครับผมนะฮะอัปเกรดจากคมตัวเดิมขึ้นมาสังเกตง่ายก็จะมีครีบฉลามด้านในเขาเรียกว่าครีบฉลามนะฮะที่เป็นขีดๆตรงด้านในแล้วก็มีไฟ daytime running นะครับผมนะฮะแล้วก็ลูกแก้ว Ready Eye นะครับผมนะตัวนี้เป็นสีแดงฮะบางลูกค้าบางท่านจะเลือกเป็นสี น้ำเงินบ้างนะครับสีส้มบ้างแล้วแต่ลูกค้าจะเป็นคนเลือกนะครับตัวนี้ไฟตัวนี้เวลาวิ่งกลางวันจะเปิดอัตโนมัตินะครับ ตรงไฟ daytime running ที่เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็สีส้มจะวิ่งนะครับพร้อมกับไฟ Mustang ที่เป็นครีบฉลามด้านใน นะครับ มาต่อกันที่ด้านข้างครับ ด้านข้างตัวนี้คิ้วล้อนะครับผมนะฮะตัวนี้นะฮะตัวคิ้วตัวนี้เป็น ตัวคิ้วเป็นลายหมุดนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งตัวแบบหมุดและไม่หมุดตัวนี้จะเป็นทำการแปะเข้าไปก็คือทากาวแล้วก็ยิงซิลิโคนแปะเข้าไปนะครับผมนะฮะ ด้านล่างล้อครับล้อเป็น ล้อเป็นขอบสิบแปดนะครับตัวนี้ที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ขั้นต้นว่าเป็นขอบสิบแปดปกติแต่งสไตล์ออฟโรด ที่เห็นรีวิวบ่อยๆหลายๆคลิปก็จะเป็นล้อขอบยี่สิบยกสูงธรรมดาแต่ตัวนี้คือเน้นใช้งานที่ลุยป่าจริงๆนะครับลงน้ำได้ลึกด้วยนะครับผมลึกกว่าเดิมที่ทาง Ford ของเราได้ทำการทดลองเอาไว้นะครับ ตัวนี้อันเป็น แม็ก สิบแปด ลายมาเวลนะครับผมนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลายครีบสีแดงด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยาง Monster นะครับผมนะฮะ ยาง Monster จะเจอหลายคลิปนะฮะตัวนี้ลายนี้เพราะว่า มันลุยได้ทุกท้องถนนไม่ว่าจะเป็น ทางที่เป็นลูกรังนะฮะหรือว่าเป็นทางดินหรือว่าทาง ถนนทั่วไปนะครับผมนะฮะตัวนี้ได้ยกทำการยก สามนิ้วก็คือด้านหน้าสามนิ้วด้านหลังสองนิ้วนะครับผมตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาก็คือจะเปลี่ยนโช้คนะฮะเป็นชุด Profender นะฮะตั้งแต่ตัวโช้คนะครับแล้วก็มาถึงตัวปีกนกนะครับผมนะฮะตัวนี้มันจะเป็นชุดของ Profender เลยอันนี้ลูกค้าเจาะจงมาเอง เรื่องช่วงล่างความแน่นนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แข็งแรงแล้วก็หนึบแน่นอนนะฮะตัวนี้ แล้วก็มีอีกเพิ่มเติมครับอัปเกรดขึ้นมาที่เห็นได้ชัดก็คือ อัปเกรดเพิ่มเติมนะครับผมตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่า snorkel นะครับผมนะฮะ ได้ติดตั้งเพิ่มเติมก็คือ ประโยชน์ของการใช้งานก็คือจะเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวกรองนะครับผมนะฮะตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาจาก ห้องเครื่องออกมา ปกตินะฮะตรงแก้มข้างตรงนี้มันจะเป็นตัวโลโลโก้ที่เขียนว่าบอกตัวเครื่องว่า สองจุดสอง หรือ สองจุดศูนย์ นะฮะ หก speed หรือ หก เอ ที อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้เราไม่ต้องเจาะเข้าไป เพราะว่าของ Ford ของเราสามารถถอดออกมาได้ แต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะฮะ แบรนด์อื่นเขาจะต้องเจาะเข้าไป อันนั้นคือจะเสียตัวถังรถเลย แต่ตัวนี้ไม่ต้องเจาะครับ ตัวนี้ถอดตรงแก้มข้างออกแล้วก็ติดตั้งตัวนี้เข้าไปได้เลยนะฮะ ข้อดีของมันคือกันน้ำได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสีย มีฮะ ข้อเสียมีก็คือเอ่อคนที่สไตล์ขับออฟโรดจะรู้ดีว่าเวลาติดตั้งตรงนี้เวลาลมเขาวิ่งเข้าด้านบนนะฮะ มันจะมีเสียงแบบดังวีดนิดนิดนึงนะฮะ แค่นิดเดียวนะครับผมนะฮะ แล้วก็มาที่กระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างเดิมมาจากโรงงานอยู่แล้ว ด้านบนเป็นราวหลังคานะครับ ด้านข้างเป็นคิ้วกันศาสตร์ ฟิล์มเซรามิกกรองแสงนะครับผมแล้วก็ชุดครอบตรงหูจับด้วยสติกเกอร์ ตัวนี้สติกเกอร์ลูกค้าเลือกเองว่าเป็นเป็นลายสาดโคลนอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือขอเป็นแกะสติกเกอร์เป็นชื่อของเจ้าของรถ ก็ผมไม่ทราบว่าเป็นเป็นชื่อเจ้าของรถหรือว่าเป็นชื่อลูกลูกชายหรือลูกสาวนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจ ส่วนราวหลังคาไม่ใช่ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่าถ้าใช้งานได้จริงก็จะเป็นตัว Wildtrak ขึ้นไปนะครับผมนะฮะ มาต่อที่บันไดข้างครับผมนะฮะ บันไดข้างตัวนี้ เป็นรุ่นของ Limitless นะครับฮะเป็นคล้ายคลึงกับตัว Hamer อยู่แล้ว แข็งแรงครับตัวนี้สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็มาที่ ด้านบนครับเป็น roll bar roll bar ตัวนี้เป็นของ Outlander ครับมาพร้อมกับ ตะแกรงด้านบนด้วยตัวนี้นะครับเป็นของชุดของ Outlander เหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมก็คือรุ่นนี้จะมีหูจับนะครับ หูจับนี้ไว้มีไว้ทำอะไร ตะแกรงไว้ใส่ของอยู่แล้วทุกท่านรู้นะฮะเวลาใส่ของ คนที่ค่อนข้างจะทำมัดตะแบงอาทิเช่นผู้ชายนะฮะเวลาจะใส่ของก็คือบางทีขึ้นกระบะก็ได้ แต่บางทีเราเหยียบเหยียบอย่างเงี้ยฮะเหยียบล้อตรงยาง แล้วก็จับตรงนี้ดึงขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ติดตั้งของได้นะฮะเวลาบรรทุกของอะไรอย่างนี้นะฮะส่วน ของที่อยู่ด้านหลังรถก็จะเป็นตัวที่ถอดชิ้นงานออกจากตัวรถ แล้วก็เอาคืนลูกค้าทั้งหมดนะครับ ส่วนไฟท้ายครับ ไฟท้ายเป็นตัวนี้เป็นโคม ตัว J นะครับผมนะตัวนี้ นะฮะโคมตัว J เวลาเหยียบเบรกก็จะขึ้นอย่างนี้ เวลาเปิดไฟก็จะขึ้นตัว ตัว J ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะสามารถเลือกได้มีมีตัว C ด้วยนะครับผมนะแล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะครับผมนะฮะ แล้วก็ครอบท้ายด้านหลัง F O R D ครับเป็นฟอนต์เอ่อเป็นฟอนต์อะคริลิกที่สีแดงเงาๆนี้เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างจะตัดดำแดงนะคันนี้นะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายครับตัวนี้กันชนท้ายนะครับตัวนี้เป็นของตัว G แบรนด์ของ Thailand นะครับผมนะฮะตัวนี้แข็งแรงครับนิยมติดกันเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งสี่จุดด้วยห่วงลากจูงตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ ไฟ แอล อี ดี ที่สองป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกบอลลากเรือหลายๆผมจะบอกว่าผมเพิ่งสังเกตเห็นว่า ตัวนี้น้อยนักที่คนจะติดนะครับเพราะว่าผมได้เคยหลายๆคลิปที่รีวิวมาก็คือจะเป็นตัวของอีกแบรนด์หนึ่งนะครับขอไม่พูดถึงแล้วกันบางทีลูกบอลลากเรือเวลาเขย่าอ่ะมันจะก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กบางบางตัวนะฮะอันนั้นคือสามารถลากได้ ในระดับหนึ่งแต่ตัวนี้คือลากได้จริงคือแบบ เขาเรียกอธิบายยังไงอ่ะก็คือ เรือทั้งลำเรือทั้งลำนะครับก็คือสามารถลากได้เพราะว่าตัวนี้แข็งแรงจริงนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังครับที่ติดตั้งตรงนี้ นะครับบางบางหลายๆคันก็ที่ติดตั้งลูกค้าก็จะอยู่ด้านล่างนะครับแต่ตรงนี้คือติดตั้งตรงนี้เพราะว่า ลูกค้าน่าจะลุยน้ำได้เยอะแต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่า ตัวนี้ยกขึ้นมาสามนิ้วอ่ะ คือลูกค้าใช้งานในการลุยน้ำลุยโคลนจริงๆเลยอันนี้รู้เลยฮะเพราะว่าดูจากชุดแต่งรอบคันและการยกสูงการตกแต่งช่วงล่างนะครับผมนะฮะปกติช่วงล่างของ Ford ดีอยู่แล้วนะฮะอันนี้ได้อัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะฮะปกติรถของ Ford นะครับ รถของ Ford จะลุยน้ำได้ แปดสิบเซนติเมตรนะครับ แต่ตัวนี้ยกขึ้นมาอีกสามนิ้วนะครับผมแถมใส่ตัวแถมใส่ตัวกรองอากาศเข้ามาด้วยนะครับผมตัวนี้ลุยน้ำได้หนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยขออภัยครับหนึ่งร้อยเซนติเมตรหรือหนึ่งเมตรนี่เองนะครับผมนะฮะ ได้สบายๆครับหนึ่ง หนึ่งเมตรนี่คือลุยได้สบายเพราะว่า จากปกติที่ ลุยน้ำได้แปดสิบเซนติเมตรเนี่ย มันก็คือรถเดิมนะฮะคือสามารถจอดรถจอดได้รถจอดอยู่ในน้ำน้ำนี้ไม่สามารถเข้าเข้าในรถได้นะครับผมนะฮะแต่ว่าตัวนี้คือยกขึ้นมาอีกก็จะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาอีกนะครับผมนะฮะ รอบคันมีประมาณนี้ครับรอบคันฮะ คือแต่งเต็มมากคันนี้ เดี๋ยวด้านใน ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ด้านในไม่มีอะไรนะครับเดิมๆนะครับผมนะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที ละเกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับใครที่สนใจนะครับผมนะฮะเป็นรถ รุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น X Plus เอ็กซ์ แอล ที Wildtrak นะครับผมนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวท็อปๆเลย Raptor นะครับผมตอนนี้ gen ใหม่ได้ออกมาแล้วนะครับน่าจะเป็นตัว Raptor นะครับกับ Wildtrak ที่ออกมาที่เปิดตัวมาแล้วนะครับสามารถจองได้นะครับผมนะฮะสามารถดูรถจริงได้ที่มอเตอร์โชว์นะครับผมนะถึงวันที่สามเมษายนนะครับแต่วันนี้ผม Champ เซลนะครับอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดแกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับผมโชว์รูมฟอร์ดวันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับผมใครที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับอยากข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ ไอ ดี ไลน์เอาไว้แล้วก็เบอร์โทรเอาไว้ในใต้คลิปนี้นะครับผมนะฮะคลิปหน้ามีอะไรรถรุ่นไหนนะครับรีวิวแต่งสไตล์ไหนหรือว่าเดิมๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยวฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้ผม Champ เซลล์นะครับขอลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ